เอาเต้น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 
เอาแม่ไก่ออกไข่วันละ
ไก่ทำยังไง ไก่ไก่กุ๊กไก่ กุ๊กไก่เอามือด้วยค่ะมือด้วยค่ะมือด้วยค่ะมือด้วยนี่มือด้วยมือด้วย มือยกมือขึ้นเลยค่ะ
เธอจะรับวันใหม่ เธอที่ขึ้นแม่ไก่น้ำใจช่างแสนงามเธอตื่นเช้าตลอดเธอจะรับวันใหม่
บัลเล่มา
เธอจะเพิ่งออกไข่ออกไข่วันละฟอง เออีเอเออีเอเออีเออีเอ เออีเอเออีเอเออีเออีเอ
ยกเท้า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 สิ
บัลเล่บัลเล่ยกเท้า
ทำสิ ยกยก ขาไม่แข็งแรง
นั้นคอยเธอทุกวัน ฉันจึงได้ถึงเธอ จึงอาหารอร่อย เธอจึง ไก่ผู้ใจดี